สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านนะจ๊ะ บ่ได้พบพ้อกันโดนแล้วจ้า วันนี้มาเลาะสวนพริกค่ะ ปลูกพริก พอดีเมื่อคืนนี้ฝนตก โอ้ย คักขนาด กำลังปลูกได้เดือนหนึ่งแล้วบ่ 2 เดือน 2 เดือนแล้ว ปลูกหลายเติบเด้ 2,000 ต้น ทางนั้นเจ้าของสวนกำลังเสียหญ้าอยู่ กำลังเสียหญ้าอยู่ ทางนี้ ทางนี้กำลังปลูกใหม่ๆ ทางนั้นนะมันจะเขียวอยู่ ทางพู้นจะเขียว มาเลาะสวนพริก บ่ได้ไปเลาะอันสวน บ่ได้เลาะตลาดควาย ตลาดงัวตลาดควายก็บ่ได้ไป มาหาเลาะอันสวนกับเลาะไปอัน หาอันนั่น หาทีมผู้ที่สิมาอันเฮ็ดงานนำ งานชุดปรับสรีระ สุภาพบุรุษสุภาพสตรี ปวดหลังปวดเอวปวดไหล่ปวดขาปวด น้องเป็นย่างบ่สะดวกนี่นะ ที่เฮาก็เอามาใส่ปรับ เพื่อความสมดุลของร่างกาย ทำให้อันสุขภาพดีขึ้น สุขภาพแข็งแรงขึ้น เดี๋ยวถ้าแม่นว่าอันได้ผล ผู้ใดอันกำลังติดตามผลอยู่ ผู้ใดอันได้ผล แล้วก็ผู้ใดหายปวดหลังกับปวดเอว จะไปอันรายงาน จะไปถ่ายรายงานมาให้เบิ่ง ผู้ใดที่ใส่แล้วหายนะ บางคนก็บอกว่า เอาทดลองใส่ก่อนพุ้นนะ ถ้าหายแล้วจั่งว่ากันพุ้นนะ แต่คนแอดมินน่ะ ใส่แล้ว แอดมินใส่แล้วก็ดีค่ะ ไม่ปวดหลังค่ะ ทำงานได้สบายสบาย มันจะยึดหลังไว้ หลังจะไม่ปวดเลย ที่เพิ่นนั่งอันนั่งเสียหญ้ากันนะ มันจะปวดหลัง ทีนี้จะไม่ปวด โอ้ งามแล้ว งามแล้วนี่ สวยละ สวยแล้ว โอ้ เปิดเพลงให้บักพริกฟังพร้อม เปิดเพลงให้อันพืชผักสวนไร่นาให้ฟังนี่ มันจะงามได้พุ้นนะ แถวนี้งาม โอ้ ได้ยินเสียงเพลงงามบ่แถวนี้ อันนี้สวย สวย สวยๆ อีกสักประมาณ 2 เดือนก็มาเบิ่งใหม่อีกว่า จะถึงไหน ถึงไหนแล้ว แต่ตอนนี้ก็สวยมาก สวยๆ สวยๆ ต้นนี้ก็งามงาม ฝนตกใส่เมื่อคืนนี่เนาะ คัก ดินซุ่มขนาด น้ำอะไรก็ไม่เท่าน้ำฝน น้ำฝนเนี่ยเป็นน้ำทิพย์ผู้ใด น้ำทิพย์ชโลมพื้นดินผู้ใดนี่ นี่ก็สวย โอ้ แถวนี้งามเลย งามงามสวยๆ แถวนี้ นี่ แถวนี้ แถวนี้งาม ต้องเสียหญ้าแต่เช้าแล้วติ อีกหน่อยมันแดดแล้วมันก็จะสลายไขมันแล้วติ ไขมันจะมาแล้วติ อันนี้ก็งาม งามงาม ปลูกถูกที่ถูกทางแล้วนี่ งามละ เพราะว่าก่อนสิปลูกหั่นเอาฝุ่นขี้งัวมาใส่ แล้วก็เอาปูนมาโรย เอาฝุ่นขี้งัวมาผสม แล้วก็เอาต้นพริกลง เวลามันขึ้นมันเขียวดำเลย งามขนาด อันนี้ก็งาม ต้นนี้ก็งาม แถวนี้ก็งาม บ่หาทำเสา บ่หาทำเสาจะมาถ่ายอีกเนาะ หาทำเสานะ ฮะ ทำเสา บ่ พริกฮอตนะ พริกฮอตบ่ทางใต้นะ โอ้ โอ้ ค่ะ อันนี้บ่ต้องทำเสาติอันนี้ อัมพวา พริกอัมพวาไม่ต้องทำเสา พริกฮอตต้องทำเสาติ อะไรง่าหลาย อัมพวานี่บ่ ง่าหลายหั่น โอ้ย ผู้ดี กำลังแตก แหนงแตกเนาะ อัมพวาติ พริกอัมพวาติ ได้เท่าไหร่ก็ 3 อาทิตย์บ่นี่ โอ้ 3 อาทิตย์ ได้ 3 อาทิตย์นั่นนี่
ปีกายนี่จะมาปลูก 2 เดือนยังบ่
โอ้ย 2 เดือนยังบ่ฮาวนี้เลย อันนี้ 2-3 อาทิตย์หนึ่งพอดี โอ้ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงที่กับเปลี่ยนแปลง
แต่ก่อนปลูกในนา
ระบบดิ นี่งามขนาดนี้ โอ้ย แล้วล่ะบ่ แล้วล่ะบ่ พรวนดิน
แล้วสามแปลง
แล้วสามแปลงนี่
แล้วสามแถวเลย อันถอนหญ้าไปเรื่อย
ๆ ถอนหญ้าไปเรื่อยๆ ตอนเช้าก็ถอน ตอนกลางวันก็ไปนาปังบ่ ไปนาปังนี่บ่
ไปเมื่อวานนี้
นาปังเห็นฉีดยาพ่นนะ เห็นฉีดพ่นวาน นาปังก็ดี นาปังเขาก็งามอีก
พ่นยาศัตรูพืช
บ่ได้ไปเบิ่งนะวานนี่ ฉีดพ่น ฉีดพ่นนาปรัง ต้นนี้งามมาก งามงาม โอ้ เอาอันนั้นติ เอามื้อละสองสามแถวแดด แล้วก็เซา
ตามมีเวลา
ฮะ
ตามเวลา
ตามเวลา ตามเวลาดิ งามขนาดเลย ต้นนี้ก็งาม ต้นนี้ก็งาม ฝนตกใส่แฮงงาม แฮงคัก แฮงซื่นเนาะ ซื่นแล้วก็อันดำพร้อม ทั้งดำ ทั้งอัน ทั้งเขียว เอา เขามีพวงดอกแล้วสัน นี่ออกดอกแล้วนี่ โอ้ ต้นนี้ออกดอกแล้ว
ยอด 2 เดือนมันออก เริ่มออก
เออ
เพราะว่าแต่อันต้นมันก็เดือนหนึ่งแล้วเนาะ เบี้ยมัน แต่ว่าเบี้ยมันแก่
เอาแดดแล้วได้นี่ แหมแล้วบัดนี้ แหมแล้วแดดแล้ว
อันนี้ออกแม่น
ออกค่ะเลย ออกดอกเลยเด้
แต่ว่าเบี้ยมันแก่
เบี้ยแก่บ่
บ่แก่ เบี้ยเดือนครึ่งพอดี
เอ้า มันคือสิออกดอกไวแท้
สั่งมาเดือนครึ่ง
รวม ฮะ รวมกับอันนี้เป็น 2 เดือน
บ่
ได้ออกมา สิออก
ออกค่ะแหละ
แต่มันงามหลายเนาะ
เอ้ย ออกดอกสิเก็บก่อนนั่นล่ะ สิเก็บ
ออกดอกเลย กำลังออกซอ
ว่าในฮอด 2-3 เดือนสิเก็บก่อนแล้วติ
ออกรถ
ออกมาโลดติ ขายไปเป็นระยะระยะ
เพราะว่าเฮาสั่งเบี้ยมา เฮาสั่งบอกหั่น ธรรมดาเขาสิขายเดือนเดียวเนาะ
เออ
เฮาบอกว่าเอาเดือนครึ่งเด้อจัง
เดือนครึ่งเด้ อ๋อ เอาเดือนครึ่ง มาเฮาก็มาลงดินแล้วมันก็สิเริ่มมันตั้งที่ตั้งต้นได้แล้วมันก็สิออกดอกได้บัดนี้ ออกดอกหลายต้นแล้วได๋
แสดงว่ามันสมบูรณ์ดี
สมบูรณ์ดี
ดินก็ดี
ลงดินบางหนึ่งหั่น
อันเจ้าคือเบิ่งอันที่ซุมเฮาไปขุดหั่นจนบ่ขาวแม่นบ่ อันนี้เอามือหยุมออกก็
เออ อันนี้พุยๆ ได้นี่ค่ะ
ดินพุย
ดินพุย มันสิเป็นน้ำดินค่ะเนี่ย
ล้วนซุย
ดิน เอานั้นจะบ่ เอาปูนใส่ แล้วก็เอาฝุ่นขี้งัวใส่
ได้รองพื้นอยู่
นี่นะ ต้นนี้งามขนาดนี้พุ้นน่ะ ออกดอกเลย ออกดอก เอาออกดอกหลายต้นแล้วได๋
ต้นใหญ่ๆ ออก
ต้นใหญ่ๆ ออกดอกบ่นี่ ออกดอกแล้วนี่ สิได้กินก่อนหมู่แล้วนี่ นี่
มันกำลังออกมา
เออ เป็นพุ่มพุ่นเดียว อันนี้แฮงเต็กหัวแตกกอเลยนี่ แตกกอ พุ้นดิ แตกกอ แตกดอก มีดอกแตกกอ อันนี้ก็ออกดอก อุ้ย ตัวใหญ่ๆ แฮงออกดอกพี่เด้ เฮ้ย
เงียบเลยพี่
เออ โอ้ย แต่หัวทางเก็บเลยบัดนี้ เพราะว่ามันปลูกถูกที่ถูกทางแล้วนะ ปลูกถูกที่ถูกทางแล้ว แตกกอขนาดเลยนี่ เป็นพุ่มเป็นดอก โอ้ย บ่ทันแล้วสิมาถ่ายอีก อันนี้หาก็ได้ 3 อาทิตย์หนึ่ง งามหลาย นี่ นี่ มื้อนี้มาชมสวนพริกค่ะ ชมสวนพริกค่ะ มื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวมื้อวันที่ 16 เพื่อมีตัวแนวทางในการนำโชคมาให้เอฟซี เดี๋ยวจะหาแนวทางนำโชคมาให้ค่ะ คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ พบพ้อกันใหม่เด้อจ้ะ วันนี้สาวบ้านดอนก็ไปถ่ายติ๊กต็อกนำเด้ ลงติ๊กต็อกนำ ลงติ๊กต็อกแล้วก็ยูทูบ ฝากติดตามหน่อยเด้อจ้ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สุขภาพดีแข็งแรงทั่วหน้ากันนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ โชคดีค่ะ เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวย ร่ำรวย โชคๆ หมานๆ โชคดีมีชัยทุกคนนะคะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ความสุขที่ดีที่สุดคือ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน สุขภาพดีแข็งแรง สุขภาพดีกันทุกคนนะคะ เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้ะ โชคดีค่ะทุกคน คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ปลอดภัยทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า